ในการบันทึกพนักงานเข้าใหม่ให้ท่านไปที่เมนูหัวหน้างาน และเลือกบันทึกประวัติแบบย่อ จากนั้นท่านจะได้รับหน้าจอรูปแบบนี้ให้ท่านระบุคำนำหน้าชื่อ ชื่อจริงของพนักงาน นามสกุล ชื่อภาษาอังกฤษ และนามสกุลภาษาอังกฤษ ตามบัตรประชาชนของพนักงาน ระบุเลขบัตรประชาชนของท่าน แล้วกดตรวจสอบ ถ้าเกิดพนักงานเคยมีชื่ออยู่แล้วจะขึ้นหน้าจอรูปแบบนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นหน้าจอรูปแบบนี้แสดงว่าพนักงานคนนั้นไม่ได้เคยอยู่ในระบบ ซึ่งการขึ้นหน้าจอรูปแบบนี้นั้นไม่มีผลใดๆกับการกรอกรหัสพนักงานของท่าน จากนั้นเลือกประเภทการจ่ายเงินว่าเป็นประเภทการจ่ายเงินรูปแบบใด โดยทางสาขาจะเลือกใช้ที่นำหน้าด้วยคำว่า KFC เท่านั้น ระบุว่าเป็นผู้พิการหรือไม่ กรอกวันเกิดของพนักงานของท่าน ตามบัตรประชาชน จากนั้นให้ท่านระบุวันเริ่มงานโดยกดที่ปฏิทิน โดยจะไม่สามารถบันทึกย้อนหลังรอบการจ่ายเงินได้ จากนั้นให้ท่านเลือกที่รหัสงานจะมีแว่นขยายอยู่ทางด้านหลัง ให้ท่านเลือกตำแหน่งของพนักงานของท่าน เช่น CSM Part Time จากนั้นระบุประเภทพนักงานของท่านว่าเป็นพนักงานรายเดือน รายวัน หรือรายชั่วโมง ระบุอีเมลของพนักงานของท่าน เน้นและย้ำว่าเป็นอีเมลของพนักงานมิใช่อีเมลของทางสาขา ระบุหมายเลขโทรศัพท์ของพนักงาน จากนั้นกดคำนวณ รอระบบประมวลผลสักครู่ จากนั้นจึงกดบันทึก เมื่อขึ้นบันทึกข้อมูลเรียบร้อย ท่านจะได้รับรหัสพนักงานและเสร็จสิ้นกระบวนการเรียบร้อย